สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตสุภูสุคนนะครับกับร้านพิณน๊อตชลบุรี by Pin Roi Et นะครับหรือเอ่อพิณร้อยเอ็ดสาขาชลบุรีนะครับผมตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี หรืออยู่ติดๆกับพัทยาสามารถเดินทางมาได้มีหมุดปักให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะนะครับส่วนสาขาใหญ่นะครับสาขาใหญ่อยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอพนมไพรนะครับอันนั้นมีเอ่อลูกพี่ใหญ่ครูพงศ์บริหารงานอยู่ตรงนั้น ส่วนผมเป็นเอ่อสาขาชลบุรี นะครับผมเนาะก็ดูแลภาคตะวันออกไปนะครับอ่ะเมื่อนี้พามาเบิงพินนะครับเมื่อนี้พามาเบิงพิน เอ่อใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วกับพามาเบิงพินในร้านว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีพินรุ่นไหนบ้าง มีสเปคไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างไม้อะไรบ้าง อุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาไปดูพาไปชมนะครับผมเนาะไปโซนแรกก่อนนะครับ เป็นโซนพินโปร่งพินโปร่งไฟฟ้านะครับ จะรวมอยู่ฝั่งนี้หมดเลย นะครับผมรวมอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ
ครับผมสำหรับพิณโปร่งธรรมดาเฮากะราคาเริ่มต้นที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็พิณโปร่งไฟฟ้าของเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
โซนพิณไฟฟ้าไม้ดำนะครับ มีไม้พยุง แล้วก็มีไม้แต้ดำนะครับ รวมอยู่นี่หมดเลยนะครับ ผมผู้ใดมากอะเลือกเอาเลยครับ อยากได้สเปคไหนยังไงแบบไหนเท่าไหร่ ลายไหนยังไงแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม้มงคลไม้เนื้อแข็งไม้หายากนะครับ ไม้พยุงไม้แต้ดำไม้มะค่า
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำไม้พะยุงนะครับผมกะราคาเริ่มต้นกะอยู่ที่
นะครับ
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำสามารถเลือกชมได้ครับ
ฟังพี่กะเป็นพิณไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีหลายสเปคหลายไม้นะครับเอ่อมีพิณสองสายมีสามสายนะครับผมแล้วก็มีมีหลายไม้เลย มีไม้ประดู่ไม้สักทอง ไม้ขนุน ไม้มะเกลือนะครับ ไม้แต้ดำกะมีครับผมกะปะปนกันไปอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีหลายราคานำฝั่งนี้นะ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพิณไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม้ก็มีทุกไม้เลย ไม้สักทอง ไม้ประดู่ ไม้แต้ดำ ไม้ประขนุนนะครับ ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเริ่มต้นนะครับผม แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามพันห้าร้อย เป็นต้นนะครับ
ครับส่วนอุปกรณ์เสริมกับมีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นตัวขายดีเลยนี่ครับ ตัว Effect Tank G ตัวนี้ครับ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ Effect Tank G แล้วก็จะมี Effect เอ่อก้อนนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เสียง delay เสียงสะท้อน รวมไปถึงเอฟเฟกต์เสียงเกลียวงอนเป็นแบบก้อนครับสำหรับคนที่บ่มัก multi effect มักแบบก้อนเสียงแน่นๆ เสียงอิ่มตัวนี้ สามพันห้าร้อย ครับ แล้วก็รวมไปถึง mini amp นะครับ แอมแบบพกพาแบบมีแบตเตอรี่ในตู้นำนะครับ อันนี้ สองพันไอหนึ่ง สองพันถ้วนนะครับ อันนี้ สองพันถ้วนอ่ารวมไปถึงเอ่อราคาก็มีอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาย่อมเยาอันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ อีกตัวหนึ่งนะครับก็มี สอง ตัวให้เลือกรวมไปถึงแอมตัวใหญ่นะครับ แอมตัวใหญ่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สี่สิบ วัตต์ แปด ดอกลำโพง แปด นิ้วเนาะรวมไปถึงจะมีพวกกระเป๋าพิณนะครับ สายแจ็คสายสะพาย tuner นะครับผมมีครบครันหมดทุกอย่างรวมถึงสายพิณด้วยเนาะกะมีให้เลือกสรรมากมายเลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ ฝากร้านพิณน๊อตชลบุรี by Pin Roi Et หรือพิณRoi Et สาขาชลบุรีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำของกับผมอาจารย์น็อตสุภูสุคนเด้อนะครับสิครับปีใหม่ร้านเปิดทุกวันนะครับผมกะ ผู้ใดสนใจอยากได้พิณหรือหยุดแค่หยุดช่วงนั้นก็สามารถโทรนัดได้ว่ามาวันและเวลาไหนนะครับเนาะผมก็จะได้เปิดร้านให้ นะครับผมเนาะโอเคนะครับขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับฝากร้านพิณน๊อตชลบุรี by Pin Roi Et สาขาชลบุรีไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ